อาย เต๊ะ เท่ง เสนาหอย ร่วมหารายได้ช่วยเหลือเด็กที่เกิดจากแม่ที่อยู่ในเรือนจำ ผ่านพ้นไปแล้วกับกิจกรรมดีๆเพื่อสังคม กับโครงการ Happy CEO ร่วมกับฟุตบอลดารา คืนรอยยิ้มสู่สังคม เพื่อมูลนิธิบ้านพระพร ช่วยเหลืออุปการะเด็กที่เกิดจากแม่ที่อยู่ในเรือนจำ และลูกผู้ต้องขังที่พ่อแม่อยู่ในเรือนจำ งานนี้จัดร่วมกับการกีฬาแห่งประเทศไทย ส่งเสริมกลุ่มเด็กๆที่มีสภาวะปัญหาพ่อแม่ที่อยู่ในเรือนจำ ทางด้านกีฬาและดนตรี
งานในวันนี้หน่อยค่ะ มันเกิดขึ้นมาได้ยังไงอะไรยังไงคะ
ครับมันเกิดขึ้นจากความตั้งใจของเรานะครับ ซึ่งจริงๆแล้วผมกับไอเนี่ยเราตั้งใจที่จะเขาเรียกว่าสร้างคอร์ส CEO ที่จะพัฒนา CEO ยุคใหม่ไปสู่เขาเรียกว่า CEO ที่มีมาตรฐานใหม่นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเราได้ยินคำว่า
ค่ะ
CEO บ่อยมาก แต่ CEO ที่เป็นมาตรฐานมีคุณธรรมมีจริยธรรมเนี่ยน้อยจริงๆนะฮะก็เป็นจุดเริ่มต้นตรงนี้แต่ว่าเมื่อเราได้ใช้เวลากับเขาเรียกว่านักเรียนนะฮะที่เป็นผู้บริหารทุกคนเนี่ยจนถึงสัปดาห์สุดท้ายเนี่ยเราใช้เวลาเกือบ3 เดือนตอนนี้นะฮะ
3 เดือน
เห็นว่าจริงๆแล้วสิ่งสำคัญที่สุดไม่ใช่เรื่องของธุรกิจ ไม่ใช่เรื่องของเขาเรียกว่าเม็ดเงิน ไม่ใช่เรื่องของความรู้แต่เป็นเรื่องของความรักนะฮะก็รู้สึกว่าเอ๊ะความรักเป็นเงื่อนไขอย่างหนึ่งที่เราอยากจะมีโอกาสแสดงความรักของเราเนี่ยออกไปถึงผู้อื่นคำถามคือเราจะสำแดงยังไงบ้างนะก็ช่วงที่ผ่านมาเรามีโอกาสที่ไปอ่อนนุช84นะครับก็เอารถทำฟันนะครับแล้วก็มีเขาเรียกว่าของถุงยังชีพ
ค่ะถุงยังชีพ
เยอะมากมายไปให้กับ
ทุนการศึกษาใช่
เด็กๆที่นั่น แล้วก็ให้กับชุมชนที่นั่น แต่ถามว่าพอไหมผมว่าไม่พอ มันก็เลยเป็นไอเดียของอายครับว่าพี่เต๊ะ เราอยากจัดอีกอย่างหนึ่งอายก็เลยบอกว่างั้นเราจัดกีฬาไหมผมก็เอ้ยผมว่ากีฬาก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจไอก็เลยตัดสินใจจัดเป็นฟุตบอลขึ้นมาครับ
ใช่ค่ะก็วันนี้
กว่าจะรวมตัวดาราแต่ละคนนี่ยากไหมคะ
ยากค่ะเพราะว่าทุกคนก็แบบมีคิวมีต้องเช็คคิวถ่ายด้วยคิวละครด้วยใช่ไหมคะก็ต้องขอขอบคุณทุกคนเหมือนกันในวันนี้ที่แบบสละเวลามาทั้งพี่แท่งพี่หอย
ครับ
แล้วก็พี่เจสซี่น้องโดนัทพี่ภาคกุ้ง
ครับ
พี่หอยว่างทุกวันอยู่แล้วครับ
น้องบาสน้องบอล เอาเหรอคะ
พี่ว่างทุกวัน
มีพวกพี่เนี่ยที่คิวยุ่งอยู่
ครับ ว่างทุกวันเลยฮะ
การเจียดเวลา
เตะได้ทุกวันเลยฮะ
ค่ะ
ครับ
ก็ต้องขอขอบคุณอีกท่านหนึ่งนะคะนี่คือผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยนะคะท่านก้องศักดิ์นะคะที่ให้เกียรติเป็นประธานเปิดงานในวันนี้ด้วยค่ะ
ครับ ครับแล้วก็ขอบคุณอาจารย์สุนทรนะครับที่เป็นประธานมูลนิธินะครับบ้านพระพรซึ่งดูแลเด็กๆ หลายคนมากนะครับที่ต้องการความช่วยเหลือ แล้วก็เรียกว่าต้องการกำลังใจและก็ความรักจากพี่น้องอีกหลาย ๆ คน วันนี้ก็เลยได้มารวมตัวกัน แล้วก็ผมคิดว่าเป็นภาพที่น่ารักเลย เราเห็นเด็ก ๆ หลาย ๆ คนที่เขากำลังรอคอยโอกาสผ่านกิจกรรมแบบนี้ ซึ่ง fundraising นี้คือว่าเราอยากที่จะส่งมอบนะครับในเรื่องของกำลังที่เราจะได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกำลังทรัพย์ หรือเป็นภาพของ PR ต่างๆ ที่เราอยากจะส่งไปถึงเขา วันนี้มีขนมด้วยของน้องๆนะฮะอยากเชิญพี่ๆสื่อมวลชน เขาเรียกว่าช่วยกันช้อปปิ้ง <laughs> ติดไม้ติดมือกลับไปนะครับครับผม
อยากให้พูด ผู้ว่าพูดอะไรเกี่ยวกับงานนี้สักนิดนึง
ครับก็ดีใจนะครับที่คนรุ่นใหม่นะครับที่เป็นระดับผู้บริหารธุรกิจ CEO เนี่ยนะครับก็ได้เห็นความสำคัญนะครับของกีฬาเอากีฬาเนี่ยมาเป็นสื่อนะครับในการที่จะเชื่อมทุกคนให้มีความรักความสามัคคี
ค่ะ
แล้วก็ช่วยสังคมด้วย ในกรณีนี้เนี่ยนะครับก็ยิ่งดีใจมากที่พี่ๆนักกีฬาแล้วก็ดารานะครับสละเวลามานะมาช่วยน้องๆนะครับจากมูลนิธิบ้านพระพรนะครับซึ่งก็เป็น น้องๆที่อาจจะไม่ได้รับความอบอุ่นจากคุณพ่อคุณแม่นะครับเพราะคุณพ่อแม่เนี่ยอยู่ในเรือนจำนะครับซึ่งก็โอกาสต่างๆ ในการที่จะได้รับนะครับความเท่าเทียมโอกาสในการที่จะพัฒนาตัวเนี่ยอาจจะน้อยกว่าคนทั่วไปนะครับเราก็พยายามที่จะช่วยกันนะครับสร้างอะไรที่มันเป็นประโยชน์นะครับและการกีฬาแห่งประเทศไทยก็ยินดีสนับสนุนกิจกรรมแบบนี้ แล้วก็มีอะไรที่เราจะพอช่วยได้นะครับเราก็เต็มที่นะครับก็มีความสุขครับที่มีกิจกรรมแบบนี้เกิดขึ้นครับ
เมื่อกี้ได้ยินว่ามีการพูดคุยกันแล้วมีข่าวดีใช่ไหมครับยังไงนะครับข่าวดีเมื่อกี้
ก็เพิ่งตัดสินใจกันเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับ
ยังไงครับผมอยากให้แบบ
ก็
กล่าวถึงเรื่องนี้หน่อยครับ
วันอาทิตย์เนี่ยครับก็จะมีนัก ฟุตบอลนัดพิเศษที่เป็นระดับโลก
ค่ะ
ระหว่างเลสเตอร์ซิตี้นะครับกับทีมสเปอร์ท็อตแนมฮอตสเปอร์ที่ราชมังคลานะเราก็อยากให้เด็กๆได้มีโอกาสไปสัมผัส ก็เลยตัดสินใจว่าเราจะพาน้องๆนะครับจากมูลนิธิเนี่ยไปชมสดๆวันอาทิตย์นี้ครับ
อาจารย์ผมอยู่บ้านด้วย
มีคนที่อยากมีโอกาส
ไม่มีตั๋วครับ
อาจารย์
ก็ดีใจครับถ้าเป็นส่วนหนึ่งนะครับ เพราะว่าปกติพวกเราเนี่ยไม่ค่อยได้มีกิจหมายถึงว่าแมตช์การแข่งขัน ในแบบดาราที่มาเล่นแล้วเพื่อการกุศล วันนี้นะครับเห็นวัตถุประสงค์ของงานนะครับ แล้วก็ รู้ว่าช่วยใครแล้วก็มาสร้างรอยยิ้มให้กับใครก็โอ้ ยินดีมากๆเลยครับครับ
ครับอาจารย์สุนทรมีอะไรอยากจะกล่าวไหมครับวันนี้ครับ
ครับมูลนิธิบ้านพระพรเป็น สถานที่แห่งเดียวนะครับ ในประเทศไทยที่เราให้ความอุปการะลูกนักโทษนะครับ แล้วก็เด็กๆทั้งหมดที่เรามีอยู่ปัจจุบัน 80 คนนะครับ และเยาวชนอีก 20 คน คนเหล่านี้เราสนับสนุนการดูแลและการศึกษา รวมถึงการกีฬาและดนตรีด้วยนะครับงั้นก็ขอบคุณสำหรับ CEO Idol ที่จัดงานนี้ แล้วก็เราได้รับประโยชน์มากมายจากการจัดงานครั้งนี้ด้วย ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านด้วยครับ
พร้อมเต็มที่ไหมคะวันนี้เป็นยังไงบ้าง
ผมเหรอฮะ ก็ดีใจฮะเมื่อก่อนเคยดูแลแค่นักศึกษา แต่เดี๋ยวนี้ได้กลับมาดูแลเด็กๆบ้าง ก็ดีนะฮะ
ดูแลนักศึกษานี่คือดูแลยังไงฮะ
อะไรนะฮะมี
ดูหน้าเลยฮะโดนนักศึกษามา
ดีฮะ แต่ก็มีความสุขทุกครั้งที่ได้เล่นบอล แต่คราวนี้ได้เล่นบอลแล้วก็ทำการกุศลด้วย ถือว่าสุดยอดมากครับ
พากุ้งว่าไงครับพากุ้ง
อ๋อผมมาวันนี้ก็ได้ออกกำลังกายครับดีใจมากๆครับแล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่อยากจะได้คือถ้วยนี้ครับผมรองเท้าทองแดงนะฮะ
รองเท้าทองแดง
เดินผ่านแว่นก็มีสีเปลี่ยน
ครับผม
นะฮะอยากได้ถ้วยสวยมากนะฮะแล้วก็ยินดีครับมีงานการกุศลก็ชวนๆกันมาดาราเราถ้าว่างเราก็พร้อมมาอยู่แล้ว
ครับผม
ช่วงนี้ว่างหลายปีแล้วฮะ
ครับผม ช่วยเอามาเล่นด้วย
เห็นว่ารายได้จะนำไปมอบการกุศล ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับเราจะมอบให้กับทางมูลนิธิครับครับผม
ดีฮะ
ก็คือหักค่าใช้จ่ายไปหรือว่ามอบให้
หักค่าใช้จ่ายครับแล้วก็มอบให้กับทางมูลนิธิครับสำคัญสุดคือเราอยากจะเป็น
หักค่าใช้จ่าย
partner ในการ PR ให้กับมูลนิธิครับขอบคุณสื่อที่แบบมาวันนี้มากเพราะว่าผมเชื่อว่าหลายคนจะได้รู้จักมูลนิธิบ้านพระพรมากขึ้นนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วต้องบอกเป็นภารกิจของพระเจ้าที่พระเจ้าห่วงใยเด็กๆนะครับแล้วผมเชื่อว่ามันไม่ใช่แค่คริสเตียนที่ทำคนที่ยังไม่รู้จักพระเจ้าก็สามารถที่จะมีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนภารกิจนี้ได้เช่นกันครับ
อืมดี ครับ ครับ
ถ้าใครอยากร่วมโครงการนี้สามารถทำยังไงได้บ้าง
อาจารย์ครับทำยังไงครับ
ผมมีโบชัวร์ที่จะแจกให้วันนี้นะครับ แล้วก็ติดต่อกับเราได้ฮะในเบอร์โทรศัพท์ที่เรามีอยู่ในโบชัวร์นั้นนะครับ
ครับ
ขอบพระคุณมากครับ
เย้
โอเค